The flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep it, gotta keep it, gotta keep it. Flame on.
สิ้นสุดการรอคอยนะครับสำหรับงาน Restoration นะครับ เจ้า Benz นะครับ W220 S280 วันนี้เป็นวันก่อนส่งงานลูกค้ามารับรถพรุ่งนี้ จะให้ดูว่างานที่ Mega Moto นะครับ จัดให้กับคุณผู้ชมเนี่ย มันเป็นยังไง
ครับผม
มา ดูสิ
ก็อย่างแรกเลยก็คือสีใหม่ทั้งคันอย่างที่เราได้บอกไว้นะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับ ฮะ
แล้วก็กระจงหน้าไอ้กระจังหน้าไม่ใช่กระจง
กระจังหน้า
ทุกอย่างฮะเราเคลียร์ให้นะฮะเป็นของ
ครับ
ก็คือสภาพใหม่หมดนะไฟนุ่งไฟหน้าเราขัดให้เรียบร้อยทุกอย่างครับผม
ครับ ครับ
แล้วก็ยางเปลี่ยนยางใหม่ให้หมด4เส้น
ครับนี่ยางใหม่กริปเลยนะคุณผู้ชมนะ
นะฮะ แล้วก็ล้อแม็กส่งไปร้านโรงงานล้อแม็ก
เห็นไหมฮะ ดูดิ
นะฮะเพื่อที่ทำสีปัดเงาอะไรให้ใหม่หมด
ไม่มีตำหนินะ
ทุกอย่าง
เห็นไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห จัดให้กริปแบบนี้เลย
ครบฮะแล้วก็พวกไฟอะไรต่างๆไฟลงอะไรไฟเลี้ยวอะไรที่มันเก่าเราก็จัดการเปลี่ยนใหม่ให้หมด
นะครับ เปลี่ยนแล้ว
ใช่ฮะ
นะครับ ดูสีครับ เห็นไหมฮะ
สีก็ ครับใหม่ทั้งคันอยู่แล้วฮะ
ใหม่ทั้งคันนะครับ เงาฉ่ำแต่อย่างที่บอกไปว่าตรงนี้เนี่ย มันแก้ไม่ได้จริงๆ เพราะว่ากระจกมันเป็น2ชั้น
ครับมันเป็นฟิล์มชั้นกลางของกระจกที่ประกบกัน
ใช่ข้างในมันจะไอ้นี่ ข้างในมันจะเป็น
มันเป็นฟิล์มตรงกลางระหว่างกระจกประกบกันนะฮะมันแก้ไม่ได้นะฮะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น220เป็นทุกคัน
ฟิล์มใช่ ใช่ มันแก้ไม่ได้นะครับ 220 คือเอกลักษณ์ของเขาตรงนี้นะครับไม่สามารถแก้ได้นอกจากคุณผู้ชมเปลี่ยนกระจกไปเลย
เป็นทุกคัน ครับ ใช่ครับ
นะครับ เปลี่ยนแล้วก็เดี๋ยวก็เป็นอีก
ใช่ฮะ
นะครับ เห็นไหมฮะ
สวยงามนะ ใหม่เอี่ยม
โอ้โห เอี่ยมอ่องอรไทยจริงๆนะครับคุณผู้ชม
ใหม่ฮะใหม่
เห็นไหมฮะ ฝากระโปรงด้านหลังเป็นไงเอ่ยพี่เบน
ฝากระโปรงด้านหลังนะก็ เปิดนะฮะเอาโทษนะฮะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับให้ดูนะครับ กระจกทุกอย่าง เฟี้ยวไหมฮะ โลโก้ ทุกอย่างนะครับ จัดการให้ใหม่หมดนะฮะ ผู้ชมดูนะครับ เห็นไหมฮะสีทุกอย่างใหม่กริบนะครับ อ่ะให้ดูมือจับประตู นะครับ โครเมียมติดนี่ฝากระโปรงเปิดแล้ว มันกดเปิดได้เลยนะครับ
ครับ
กดเปิดได้เลยข้างใน
ก็พรมด้านท้ายนะครับอันนี้เป็นวิทยุที่ทางลูกค้าให้เราเปลี่ยนเป็นจอ
นะครับ
Android ของเก่าไม่ได้ใช้อะไรก็เก็บไว้ให้ลูกค้าด้วย
เก็บคืนไปให้เขา
ใช่ครับคือให้เขาด้วยครับผมข้างล่างก็ไม่มีอะไรครับก็จะเป็น
นะครับ เห็นไหม
ชุดเครื่องมือกับล้ออะไรเดิม
ครับ
ครับผม
เห็นไหมฮะ สวยงามนะ ก่อนส่งงานก็จะให้ดูกันแบบนี้ว่าสวยจริงหรือเปล่า นะครับ ดูล้อเธอสิ
ครับ
เห็นไหมฮะ สวยจริงๆเดี๋ยวดูข้างในกัน
ข้างในเราก็ทำให้ใหม่ครับผม
ข้างในเนี่ยคือทำใหม่หมดแล้ว
ก็คือพยายามจะทำให้มันได้ใกล้เคียงโรงงานที่สุดนะฮะออกมานะฮะผู้ชมครับก็คือเราก็จะทำใหม่เบาะเบอร์อะไรพวกนี้ฮะแล้วก็ตอนนี้ผมสั่งพรมไปแล้วเป็นพรมกระดุมแต่ว่าเขายังไม่มาส่งเขามาส่งวันนี้แหละ
ครับ เห็นไหมฮะ ครับ ผมกำลังมาส่ง
ใช่ผมสั่งพรมกระดุมไว้ให้ด้วยครับก็แถมให้ลูกค้าไปด้วยนี่น่าจะโทรมาแล้ว
ครับ ครับ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูนะ คอนโซลทุกอย่างนะครับเห็นไหมครับใหม่ไหมกริปไหม ดูสิ นี่คือจอ Android ที่ลูกค้าสั่งเปลี่ยนนะครับเห็นไหมครับ ใหม่หมดนะครับ กระปุกเกียร์ทุกอย่างนะครับ ที่เท้าแขนทุกอย่างนะครับ เห็นไหมฮะ เบาะตอนนี้แลบไว้แล้วนะครับ ไม่อยากให้เลอะนะครับ เราแลบเก็บไว้ให้หมดนะครับ ให้ลูกค้าใช้แล้วแกะเอาเองเลยนะครับ เหมือนตอนออกจาก
นี่พรมมาส่งพอดี
ผมมาส่งแล้วใช่ไหม
ใช่ฮะบอกทางให้อยู่
นะครับเห็นไหมฮะ
นะฮะใส่ไปยังครับ
ภายในด้านหลังนะครับ หัวหมอนทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับเดี๋ยวอันนู้น
ฝั่งตรงข้ามเลยครับขับรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเลย
ต้องล้มลงอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้เอาขึ้นให้ ตอนส่งรถ นะครับ เห็นไหมฮะ ช่องแอร์ทุกอย่าง แผงประตูนะครับทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับเหมือนออกมาจากโรงงานนะครับไฟมุมประตูด้านล่างก็ติด
ร้านกาแฟเสาไฟดำอ่ะ
นะครับ
ตรงข้ามร้านไปกันใหญ่เลยตรงป้าย
เห็นไหมประตูดูดนะ
ไปกันใหญ่
เห็นไหมฮะดูดทุกบานนะครับผมการันตี คือทำให้มันใช้ได้หมดทุกอย่างนะครับแล้วก็สภาพออกมาสวยที่สุดเท่าที่จะทำได้
ไม่ป้ายไปกันใหญ่เลยป้ายร้านเลย ตรงที่เป็นแท็กซี่สีชมพูจอดอ่ะ
นะครับ
ตรงข้ามเลยครับแล้วเลี้ยวขึ้นมาเลย
สำหรับลูกค้าหลายๆคนที่มีรถอยู่แล้ว
ครับ
ทางร้านเรารับ restore อยู่แล้วนะครับสามารถส่งรถมาทำกับที่ร้านได้ บางคนบอกว่าผมทำแค่ภายนอกได้ไหม
ครับ
ได้ครับบางคนบอกว่าผมทำแค่ภายในได้ไหมได้ครับจะเอาคอร์สไหนเข้ามาคุยกันนะครับ จัดให้นะครับ ให้ดู ได้ไหม
ผมรับพรมแป๊บนึงนะ
พรมมาส่งแล้วนะครับพรมกระดุมที่บอกว่าขาดไปชิ้นเมื่อกี้ นะครับแถมให้ลูกค้าไปด้วยเลย นะฮะ สวยไหม อยู่ข้างบนสิ ผ้าหลังคาทุกอย่างเห็นไหมฮะ สวยไหมฮะ โอ้โห ลงได้นะ ใช้งานได้นะ อุ้ยผมก็ไม่ค่อยจะกล้าเท่าไหร่นะกลัวไปทำของเขาเลอะนะครับ
หอมเลยข้างใน
เห็นไหมฮะ หอมเลยหอมฉุยเลย
ใช่ฮะ
นะครับ ปิดนะครับ ปิดนะครับ อ่ะ ครบนะครับ ผมบอกเลยนะว่ารถคันนี้นะครับ
ครับ
ที่ลูกค้าซื้อไป ในราคาค่าตัวบางคนถามว่าเท่าไหร่
อ่า
แล้วจบที่เท่าไหร่พร้อมรถเนี่ยและ restore ด้วย
ครับ ครับ
คันนี้อยู่ที่เท่าไหร่พี่เบนซ์
คันนี้ จบลูกค้าไป399
399
คือต้องบอกว่าลูกค้าคุ้มมากเลยเพราะอะไรรู้ไหม ผมทำไปนะเกือบ150,000ใช่ไหม
ใช่
เกือบ150,000นะไม่ได้ทำถูกๆนะ
ใช่
ทำใหม่ทั้งคันเนี่ยใช่ฮะ
แล้วเป็นงานปราณีตนะคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชมรอคิวได้ก็จัดมานะครับ
ครับ อืม
ตอนนี้คิว restore ก็มีเหลืออีกคันหนึ่ง
ครับ
นะครับ
คันหนึ่งแล้วก็จะเป็น E30 ที่เราทำไว้เนาะ
ใช่
ก็ใกล้อยู่นะมาหน่อยขอผม
นะครับ จัดไปนะครับเป็นไงพรมเป็นไงหน้าตาเป็นไง
เดี๋ยวเราติดตั้งให้ลูกค้าก็คืออันนี้แถมให้ไปด้วย
แถมให้อีก
นะฮะคุณผู้ชมครับส่งทันเวลาพอดี
เพื่อความเนียน
ใช่ฮะส่งทันเวลาพอดีฮะ ทั้งคัน
นะฮะ โอ้โห สวยจริงๆนะครับอิจฉานะครับคนที่ได้ไปนะครับ
สวยฮะ ก็ถือว่าใหม่เลยฮะ
ใช่ เหมือนได้รถใหม่นะครับ อย่าลืมติดตามนะครับผลงานจากเมกะโมโตคันต่อไปนะครับว่าจะเป็นรถอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายทำให้ทุกท่านได้เห็นทุกขั้นตอนนะครับในการ restore รถทุกคันจากเมกะโมโตครับ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้านเมกะโมโตนะครับ